จวนที่ราชสำนักได้จัดเตรียมเอาไว้จะสร้างตามลำดับขั้นของขุนนางหรือเชื้อพระวงศ์ ดังนั้นความประณีตงดงามภายในจวนของหลินหรวนจึงห่างไกลกับจวนอ๋องของเซียวจิงเฉินมากนัก เซียวจิงเฉินรู้สึกไม่ถูกใจไปเสียทุกจุดเขาจึงสั่งให้เซียวป๋อหาช่างมาปรับปรุงเสียใหม่ หลังจากผ่านการปรับปรุงมาครึ่งเดือนสภาพในจวนก็เปลี่ยนไปมากนัก เพราะได้ปรับแก้ให้ประณีตงดงามขึ้นไม่น้อย ไม่ว่าหลินหรวนจะมองไปมุมใดก็งดงามไปหมด เขตชั้นในเป็นที่อยู่อาศัยของขุนนางขั้นสูงและครอบครัวเดิมทีจวนหลังนี้ก็งดงามมากแล้วแต่หลังจากที่เซียวจิงเฉินทำการปรับปรุงมันจึงงดงามยิ่งขึ้นไปอีก หลินหรวนรู้สึกพึงพอใจเป็นอย่างมาก นางแทบอยากจะย้ายมาอยู่เสียประเดี๋ยวนี้เลยด้วยซ้ำ เซียวจิงเฉินมองเพียงปราดเดียวก็ทราบแล้วว่านางคิดอันใดอยู่ ดังนั้นเขาจึงจูงมือของนางเดินเข้าไปยังเรือนหลัก จวนแห่งนี้แม้ว่าหลินหรวนยังไม่ได้ย้ายเข้ามาทว่าสาวใช้และบ่าวรับใช้ได้เตรียมเอาไว้ล่วงหน้าแล้วแม้ว่าในหลายๆเรื่องนางจะเก่งกาจทว่าเรื่องความรักนางยังอ่อนประสบการณ์มากนัก หลินหรวนกลัวว่าจะมีผู้ใดมาเห็นเข้านางจึงคิดจะดึงมือออก ทว่าเซียวจิ่งเฉินจะทำใจปล่อยมือได้อย่างไรเมื่อเห็นนางดิ้นรนเขาจึงจับมือของนางเอาไว้แน่นยิ่งกว่าเดิม แม้หลินหรวนจะรู้สึกว่าการกระทำเช่นนี้ไม่เหมาะสมทั้งยังรู้สึกเขินอายเป็นอย่างมากทว่าภายในใจกลับหวานชื่นราวกับได้ดื่มน้ำผึ้งก็ไม่ปาน เรือนหลักๆตั้งอยู่กลางจวนเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดเชื่อมต่อกับเรือนด้านหน้าและเรือนด้านหลัง เรือนหลักเป็นอาคารสองชั้นที่สร้างด้วยอิฐและไม้ด้านหน้ามีสวนดอกไม้งดงามหากเดินผ่านสวนดอกไม้เข้าไปจะเป็นห้องโถงหลักของเรือนด้านหน้า ด้านหลังอาคารก็เป็นสวนดอกไม้เช่นกันมีสนามขนาดใหญ่ครอบคลุมพื้นที่ราวหนึ่งหมู่ด้านในปลูกดอกบัวเมื่อสายลมพัดผ่านสนามก็จะเห็นดอกบัวโอนเอ็นไปมาตามแรงลม ส่วนอีก3ด้านของสนามล้วนเป็นเรือนทั้งสิ้นเรือนแต่ละหลังมีเฉลียงยาวสองข้างของเฉลียงมีต้นไม้นานาพันธุ์ภูเขาจำลองและสวนดอกไม้ตรงกลางยังมีเส้นทางเล็กๆที่ตั้งใจใช้ก้อนกรวดโรยไว้พิเศษอีกด้วย หลินหรวนที่ยืนอยู่บนอาคารรู้สึกพึงพอใจกับทิวทัศน์เช่นนี้เป็นอย่างมาก เซียวจิงเฉินที่ยืนอยู่ด้านข้างเอ่ยขึ้นมาเบาๆว่าไม่ไปดูห้องของเจ้าหน่อยหรือ หลินหรวนยิ้มแล้วเอ่ยถามออกไปว่ามีอันใดพิเศษอย่างนั้นหรือ เซียวจิงเฉินตอบกลับด้วยน้ำเสียงเรียบนิ่งว่าข้าออกแบบด้วยตนเอง หลินหรวนรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยจากนั้นก็รีบวิ่งไปยังห้องของนางทันใด เพิ่งจะมาถึงประตูทางเข้าของห้องนอนก็พลันได้กลิ่นหอมอ่อนๆลอยเข้ามาในรูจมูกเมื่อเดินเข้าไปในห้องเครื่องเรือนทั้งหมดต่างก็ทำมาจากไม้หนานมู่ทั้งสิ้นรายละเอียดเหมือนกับห้องหนังสือของเซียวจิงเฉินไม่มีผิด ทว่ารูปแบบแตกต่างออกไปเล็กน้อยภายในห้องประกอบไปด้วยเตียงปาปู้หนึ่งตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่โต๊ะกลมพร้อมกับเก้าอี้เอนโต๊ะน้ำชาทั้งยังมีโต๊ะเครื่องแป้งขนาดใหญ่แต่ละจุดล้วนมีกลิ่นอายของหญิงสาวผู้อ่อนโยนและสง่างาม สิ่งที่ทำให้หลินหรวนแปลกใจมากที่สุดคือภายในห้องยังมีโซฟาจัดเอาไว้อีกด้วย เซียวจิงเฉินมองดูโซฟาตัวนั้นพลางเอ่ยออกมาว่าเก้าอี้เหมือนในร้านของเจ้านั่งแล้วรู้สึกสบายเป็นอย่างมาก ดังนั้นข้าจึงให้คนทำเลียนแบบออกมาหนึ่งตัวยามที่เจ้าเบื่อเบื่อเจ้าจะได้นอนอ่านตำราอยู่บนนั้น หลินรวนรู้สึกตื้นตันเป็นอย่างมากเอ่ยตามจริงนางไม่เคยคาดคิดให้เซียวจิงเฉินมาทำอันใดเพื่อนางเลย เพราะถึงอย่างไรที่นี่ก็เป็นยุคโบราณและฐานะของเขาก็สูงส่งถึงเพียงนั้นบุรุษที่มีฐานะอย่างเขาจะมาทำเรื่องเล็กๆเหล่านี้เพื่อนางได้อย่างไรเพียงแค่เขาส่งบ่าวรับใช้มาช่วยจัดการแทนในสายตาของผู้อื่นก็นับว่าใส่ใจมากแล้ว ทว่าเซียวจิ่งเฉินกลับจัดการทุกอย่างด้วยตนเอง หนึ่งเตียงปาปู้เป็นเตียงแบบจีนโบราณที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเกิดขึ้นในช่วงปลายราชวงศ์เป็นที่นิยมกันมากในสมัยหมิงและชิงเตียงปาปู้จะประกอบด้วยสองส่วนมองจากด้านนอกจะเป็นเตียงสี่เสาขนาดใหญ่เมื่อเข้าไปด้านในส่วนของเตียงจะอยู่บนยกพื้นสูงประมาณ 2-3 ฟุตอีกชั้นหนึ่งล้อมรอบด้วยเสาสี่ข้างและรั้วเตี้ยๆแกะสลักอย่างงดงามบางเตียงจะมีการสร้างหน้าต่างด้านหน้าเพื่อให้ดูเหมือนมีทางเดินอยู่ด้านหน้าเตียงตัวเตียงจะกลายเป็นห้องเล็กๆหนึ่งห้องด้านหน้าเตียงสามารถวางชุดโต๊ะเก้าอี้เล็กๆไว้นั่งเล่นได้อีกด้วย